ลุงตุ้มสวนผสมเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่แปลง หนึ่งจุดหนึ่ง ไร่นะฮะไร่กับอีกหนึ่งงานของคุณพี่ปภพนะฮะ ที่ ที่ลุงตุ้มได้ทำคลิปที่แล้วไปนะฮะ ว่าต้องรับดูแลให้แกอีกสัก อีกสักพักนะฮะแกก็จ้างเป็นรายเดือนตอนนี้ลุงตุ้มได้สั่งลูกน้องสั่งพนักงานของเรานะฮะ เคลียร์พื้นที่บางส่วนละ วันนี้จะตั้งติดตั้งระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติตอนนี้ยังใช้ปั๊มน้ำตัวเดิมอยู่เดี๋ยวเราจะตัดระบบจากตรงนู้นมาแล้วก็ย้ายมานะฮะ เบื้องต้นลุงตุ้มสั่งให้ลูกน้องยกสายขึ้นหมดละ ยกสายขึ้นจากพื้นเพราะว่าที่ผ่านมาเราเกิดปัญหาในเรื่องของการตัดหญ้า พอตัดโดนโดน โดนท่อ พี อี โดนหัวน้ำหยด กระจุยกระจายหมดนะฮะ นี่ก็ให้ลูกน้องยกขึ้นทั้งแปลงละ ยกละสัปดาห์ที่แล้วที่ลุงตุ้มไม่อยู่ เปิดช่วงสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นตรุษจีนนะฮะลุงตุ้มก็ไม่ได้มาที่สวน ก็ปล่อยเขาทำเนี่ยฮะ ปริมาณน้ำเยอะแยะเลยเพราะว่า ยังไม่ได้ปรับ ให้เข้าที่ เดี๋ยวเราจะดูว่า เราคงตั้ง ชุดปั๊มน้ำไว้ตรงที่จุดที่ลึกที่สุดดีกว่า น่าจะเป็นจุดนี้ เดี๋ยวจะออกแบบนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าว่าเราทำยังไงกับมันมั่ง นะฮะ เนี่ยเราให้ลูกน้องทำนะฮะดูดิ ลูกน้องเราก็ทำได้เท่านี้แหละ สิ่งที่โบราณ พูดไว้ไม่ผิดเลยครับเชื่อลูกตาบอดข้างหนึ่งเชื่อลูกจ้างบอดทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นเขาทำอะไรเราก็ต้องดูนะ เราก็ต้องตามดูตามเช็ดตามล้างตามบ่นตามว่า ทุกอย่างนะครับลุงตุ้มปล่อยให้เขาทำนะฮะแต่ ต้องตามตรวจสอบนะฮะตรงนั้นน้ำไหลเยอะ ตรงนี้ไม่ไหล นะครับตรงนี้ไม่มีเลยสักหยดเลย เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเราเดี๋ยวเราตัดแล้วเราก็ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าจุดไหนหยดบ้างไม่หยดบ้าง น้ำออกบ้างไม่ออกบ้างอ่ะดูอย่างตัวเนี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะไปพอกินได้ยังไงนะฮะ น้ำไม่พอกิน นี่ตั้งตั้งเวลาปั๊มน้ำไว้ครึ่งชั่วโมงนะฮะ งั้นครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเราเปิดเต็มอย่างนี้ เปิดเต็มอ่าเปิดแบบเต็มเต็ม ให้น้ำมันไหลเต็มๆเนี่ยปริมาณการให้ น้ำตัวนี้ประมาณ ห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงจริงๆต้นไม้อะนะครับ เราใช้แค่ สองถึงสาม ลิตรต่อ สองถึงสาม ลิตรต่อครั้งนะครับก็พอละ ลุงก็จะปรับให้มันมัน มันหยดแบบ ไม่ถึงก็หยดนะฮะก็เป็นการ น้ำพุ่งออกมาเล็กน้อยแต่ตรงนี้จะเป็นการให้ ปุ๋ยทางสายยางด้วย เดี๋ยวเรามาตั้งระบบกันอ่ะตรงนี้ก็มาจนล้นนะฮะ ไม่มีอะไรพอดีนะฮะเราปล่อยให้ลูกน้องทำก็เขาก็จะทำได้เท่านี้แหละ บ่นมากไปก็จะอยู่กันไม่ได้อีก เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีน้ำ ตรงนี้ไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่ทำให้ถูกที่ถูกทางดีกว่า ไม่บ่นละถือว่าไม่บ่นละกัน <laughs> เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่ ไม่เป็นไร นะเราเดี๋ยวเรามาตั้งจุด ปั๊มน้ำไว้ตรงนี้นะฮะ จุดท้ายของจุดที่ลึกที่สุดของสวนดีกว่า ตรงนี้บ่อตรงนี้ลึกประมาณหกเมตรนะครับ แปลงนี้มีน้ำใต้ดินนะครับ มีน้ำต้นทุนเราไม่เอาไม่ต้องการน้ำจากภายนอกเลย นะเดี๋ยวตั้งที่จุดนี้เลยแล้วก็ดูแลง่ายด้วย นะตั้งเนี่ยริมนี้ เดี๋ยวเราตั้งแท่นขึ้นมาแล้วก็ แปลงนี้เป็นแปลงแรกที่ลุงตุ้มจะใช้ ไดโว นะฮะไดโวกับหอยโข่งเนี่ย ประโยชน์มันต่างกัน ไดโวมันต้องระวังนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดไฟรั่วลงไป เวลาคนจะลงไปในบ่อเนี่ย อาจจะมีปัญหาบ้าง นะครับต้อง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 ชักปลั๊กออก ถ้าเผลอเลอลงไปอาจจะมีไฟรั่วได้แต่เราทดลองดูว่า ว่าอะไรมันดีกว่ากันถ้าระบบไดโวไม่ดีนะครับไดโวก็คือปั๊มจุ่ม ถ้าไม่ดี เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นใช้หอยโข่งได้ เดี๋ยวไปประกอบ ชุดปั๊มน้ำกันนะครับ เดี๋ยวไปประกอบที่ที่ที่สวนก่อน ตอนนี้แวะมาดูที่ที่ที่แปลง ที่รับดูแลเขาไว้เดี๋ยวเราไปดูที่สวนนะเดี๋ยวลุงตุ้มไปประกอบที่นู่นเครื่องไม้เครื่องมือจะเยอะแล้วยกมาติดตั้งที่นี่ดีกว่านะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่สวน นะครับเพื่อที่จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้เป็นเวนจูรี่นะฮะเวนจูรี่สำหรับการให้ปุ๋ยทางสายยาง นะครับ เวนจูรี่ขนาดท่อสองนิ้วแล้วก็ เป็นท่อสองนิ้วส่วนตัวเวนจูรี่เองเป็นหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ ไดโว ไดโวตัวนี้เราสั่งจาก Lazada มา ตัวละพันกว่าบาท เป็น ปั๊มจุ่มชนิดหนึ่งแรงนะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์ ท่อออกสองนิ้ว นะครับเราเตรียมไว้อ่ะเอาเอาขึ้นมาดูเอก เดี๋ยวเรามาประกอบกันที่สวนนี้ก่อน นะตัวนี้น่าใช้ครับตุ้มใช้มา หลายปีละรุ่นนี้นะครับเนี่ยฮะดูยังใช้ได้อยู่เลยอันนี้ของเก่านะครับ สภาพของเก่ายังใช้ได้ดี ตัวนี้ของใหม่ก็ถือว่าโอเคนี่ฮะยี่ห้อนี้ ยี่ห้อเอาเปิดเปิดตัวยี่ห้อนะ อ่าไม่ใช่สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับพูดผิดเจ็ดร้อยวัตต์นะครับ ยี่ห้อเวอร์เกน นะ เวอร์เกน ตัวนี้ซื้อจาก Lazada มาพันกว่าบาท นะฮะหน้าอกสองนิ้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูปริมาณ อ่าเรามาดูสเปคกันนะครับว่าสเปคเป็นยังไงนะฮะทุ่มมาให้ดูตรงนี้ ครับที่หน้าแปลนนะ ชัดๆนะครับ ระดับความสูงนะครับ สิบหกเมตรนะฮะ แม็กเฮดก็คือสิบหกเมตรนะครับความสูงแล้วก็ได้ สองร้อยหกสิบลิตรต่อนาที นะฮะสองร้อยหกสิบลิตรต่อนาทีเพราะฉะนั้น หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะหมื่นกว่าลิตรก็ถือว่าพอเยอะเลยครับพอพอ นะครับแรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับห้าสิบเฮิรตซ์ นะฮะ นี่นะครับสเปคตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาประกอบกันลุงตุ้มต้องทำตัวทุ่นลอยเพื่อ ให้ ไดโว่เนี่ยขึ้นลงตามระดับน้ำนะครับน้ำเยอะมันก็ลอยขึ้นน้ำลงก็ก็ลดลงไปนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ ประกอบแล้ว ตรงนี้เป็นตัวดักน้ำตัวเป็นไส้กรองนะครับเป็นตัวกรอง นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราจะต่อวาล์วออก นี่นะครับ ก็ยาวเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งก็คงเสร็จแล้วล่ะเนี่ยเพราะว่าเตรียมของกันหลายอย่างละ ครับติดตั้งไปเบื้องต้นประกอบที่ในส่วนของ ที่สวนนะครับพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบไม่อยากไปหน้างานแล้วของขาดตรงนั้นขาดตรงนี้ แต่ตอนนี้ครบแล้วนะครับพร้อมที่จะเอาไปติดตั้ง ครับ เวนจูรี่ก็ติดละ สมบูรณ์เวนจูรี่ตัวนี้ดีนะฮะก็ราคาพันกว่าบาท มี อุปกรณ์มาให้ครบเลยเราแค่มาเชื่อมท่อเข้าเท่านั้นเองนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาประกอบบางทีการประกอบมันก็ทำให้เราผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้ต้องต่อก๊อกน้ำไว้สำหรับ เวลาปั๊มน้ำเข้ามาเอาน้ำเข้าในถัง ปุ๋ยนะครับไม่ต้องเสียเวลาตักน้ำใช้ balance ก๊อกตรงนี้ ให้ปริมาณน้ำเหมาะสมเลยครับ เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งที่ ที่สวนละ ตรงนี้ใช้เวลาทำอยู่ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เสร็จละ เดี๋ยววันนี้ระบบน้ำในสวนเสร็จแน่นอนชัวร์ นะเราเตรียมอุปกรณ์ละเดี๋ยวขนขึ้นรถเลย เอ็ก เดี๋ยวเสร็จแล้วเองขนขึ้นรถเด้อเอารถไถไปเด้อ เอาอุปกรณ์ไปให้หมดเลยนะ ไปที่หน้างานนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเลย
เอาสายไฟ
ทุกอย่างเอาไปหมด นะ คิดว่าอะไรต้องใช้ไม่ต้องวิ่งนะ รถเราคันใหญ่อยู่เอาไปให้หมดเลย ขนของมาที่สวนละ เดี๋ยวมาติดตั้งกันเดี๋ยวหาตำแหน่งเหมาะๆ อุปกรณ์ที่ประกอบเมื่อสักครู่นี้ขนมาที่สวนละ ของเอามาครบแล้วเองนะ ครับถ้าของขาดมึง ปฏิจวกก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยว ถ่ายให้ดูเดี๋ยวประกอบกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเจาะหลุมได้สองรู พอ พอแล้ว นะครับเราเอาตัวปั๊มจุ่มหรือไดโว่ หนึ่งแรงเจ็ดร้อย ห้าสิบวัตต์ ลอยลงไปในน้ำเลยโดยใช้ถังสิบแปดลิตรเป็นตัวประคองไว้ เวลาน้ำ ลดลงไปมันก็จะลดนะครับ เวลาน้ำขึ้นจะขึ้นตามผมคิดว่าทั้งพ้นแล้งนี้นะครับน้ำคงไม่หมดอ่ะไม่มีหมดอ่ะ คงลดลงไปเต็มที่อีกสักประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับซึ่งระยะสายเราพออยู่ แล้วก็เราก็ต่อขึ้นมาเดี๋ยวมาจ่ายน้ำที่ตรงนี้ ส่วนตู้ control ที่แรกวางแผนไว้ว่าจะเอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ไม่ได้ละเพราะว่าสายมันสั้นเกินไป รุ่นนี้ให้สายมาสั้นนะฮะให้สายมาแค่หกเมตร จริงๆแล้ว เขาจะให้สายมาสิบห้าเมตรผมก็ลืมดูนะครับเวลาดู เวลาซื้อจาก Lazada ดูด้วยนะครับว่าเขาแถมสายมากี่เมตร จะต้องสิบห้าเมตรนะครับตอนนี้ให้มาแค่หกเมตรไม่พอเลยต้องมาตั้งตู้ control ไว้ตรงนี้ นะ ครับแปลงนี้เป็นแปลง หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับที่ลุงตุ้ม คุยกับคุณประภพ รับจ้างดูแลแกอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท นะฮะจนกว่าต้นไม้จะโตก็คงไม่เกินหนึ่งปี พอต้นไม้ดูแลตัวเองได้แล้วก็ถอนระบบละนะครับก็ก็ไม่ได้ดูแลต่อก็จะให้เจ้าของเขาดูแลนะครับ ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้เนี่ยเยอะเลยนะครับนี่มะนาวเริ่มออกลูกละ ออกดอกละแต่ผมกลัวว่าปลูกมะนาวแบบนี้ จะไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าแกฝัง ตุ้มของ ของมะนาวลึกเกินไปนะฮะมะนาวมัน ไม่มี อากาศหายใจนะครับเดี๋ยวต้องมาสางออกมาแล้วเดี๋ยวเอาปุ๋ยใส่ให้ทั้งหมด ผมจะเอาปุ๋ยใส่ให้ นี่นะครับต้นตรงนี้รู้สึกจะเป็นส้มโอมั้งครับ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่ให้ทั้งหมดอะ ทางสวนแกปลูกไว้เยอะเลยนะครับแกน่ารักถือว่า หัวใจเกษตรตัวจริงแต่ก็ไม่มีเวลาเพราะว่าต้องลงเรือลงเรือไปทีหนึ่งเป็นเดือนนะฮะ ลุงตุ้มก็เลยรับอาสาดูแลให้นะครับ นี่ครับมะนาวนะ มะนาวออกลูกจนแห้งละนะฮะ ลูกจนแห้งตรงนี้เดี๋ยวต้องมาแต่งกันนิดนึงแต่งกิ่งแต่ง นะฮะแต่งใบ แล้วก็ดอกนี่ติดละเดี๋ยวจะเอา ฮอร์โมน ลุงตุ้มทำฮอร์โมนนมสดไว้ฮอร์โมนไข่ไว้เดี๋ยวเอามาฉีดนะครับฝรั่งแกก็ เริ่ม ต้นเล็กๆนะครับออก ออกดอกละเดี๋ยวก็คงได้ตรงนี้คงไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยให้มันออกดอกหรอกจะออกดอกแล้วมันต้นมันจะไม่แข็งแรงนะครับแกปลูกไว้เยอะเลย ปลูกไว้เยอะมากนะครับ ปลูกถี่ยิบเลยเนี่ยครับเป็นการปลูกที่ดีมากเลยอย่างเงี้ยเพราะปลูกไปก่อนแล้วก็ พอโตขึ้นมาต้นไหนแข็งแรงหรือว่าต้องการต้นไหนก็ก็ ก็มาเลือกเอาปลูกให้ถี่ๆไว้ก่อน ครับต้นไหนจะใช้เราก็เอาไม่ใช้แล้วเดี๋ยวก็ออกเพราะต้นไม้ต้นนึงไม่เท่าไหร่ นี่ฮะฝรั่งออกดอกละ ออกดอก ต้นนี้ได้กิน แต่คงจะ ดูแลให้แกก็คือจะ คงปล่อยแค่สองสามลูกนะคงไม่ปล่อยหมด ถ้าปล่อยให้ติดหมดต้นมันจะโทรม มีเยอะแยะเลย ปลูกไว้เนี่ยริม ริมคันริมคลองเนี่ยทั้งหมดนะครับที่แกทำไว้ เดี๋ยวจะต้องเอาปุ๋ยเดี๋ยวเสร็จวันนี้ละเสร็จระบบน้ำวันนี้ลุงตุ้มพรุ่งนี้จะให้ลูกน้องเอาปุ๋ยมาลงให้หมดเลย เบื้องต้นเดี๋ยวลงปุ๋ยหมักไปก่อน ลงปุ๋ยหมักแล้วก็พร้อมน้ำหมักด้วยน้ำน้ำน้ำหมักขี้วัว หมักไว้แล้วล่ะเดี๋ยว จะให้ทางสายยางไปเลย สายก็เริ่มกรอบนะฮะ สายพวกนี้ที่เห็นมันแตกบ้างรั่วบ้างเมื่อสักครู่นี้ผมถ่ายให้ดูอ่ะ มันมันตอนนี้เกือบสองปีละ ปีกว่าๆแล้วมันก็เริ่มกรอบ เดี๋ยวอันไหนที่ใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนนะฮะ เพราะแกบอกแล้วว่าทำให้เต็มที่ เดี๋ยวไปดูระบบน้ำกันต่อครับ เราติดตั้งเรียบร้อยครับ เนี่ยเห็นไหมเอก บางอันก็ไม่หยดบางอันก็หยดเยอะเดี๋ยวเราปรับกันใหม่เนาะ นะ สงสัยต้องเปลี่ยนสายยางไหมเอกไหม นะ
ครับ เปีย
นะฮะ เดินมาหมดละ ตัดระบบเข้ามาอยู่ในแปลงนี้เมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้ สามแปลงเราจะใช้ชุด ปั๊มน้ำชุดเดียวกันแต่ตอนนี้ได้โอนไปเป็น ของเจ้าของแต่ละแปลงแล้วก็เลย ตัดเป็นแปลงใครแปลงมันดีกว่า ตอนนี้แปลงของคุณประภพเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ไร่ที่เหลือก็แปลงละสองไร่กับอีกสองแปลงแปลงละสองไร่อีกสองแปลงนะครับเดี๋ยวตัดระบบเหมือนกันก็จะดูแลให้เหมือนกันนะครับ น้ำยังไม่โอเค เอกจะเปลี่ยนสายไหมเหลือยังไง
ใส่ก่อน
ฮะ
ใส่ใส่ใส่ไปก่อน
ใส่อะไรปรับไหวไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนอย่างต้นเนี้ยเอกเลยมาดูดิ เนี่ย ตรงเนี้ยน้ำไม่ไหล
เฮ้ยผมไปไปไปต่อเขา
ไม่จะต่อเข้าได้ไงนี่ต่อแล้วอ่ะโอ้
งั้นเหรอ
ไอ้นี่ก็ดื้อต้าใส่
เออสายเออ
<laughs> ลูกน้องเรา
สายสามทางเออ
เนี่ยใช้ได้ละนะ อ่า เดี๋ยวคลิปจะยาวไปลุงตุ้มว่า พรุ่งนี้ อีกคลิปหนึ่งดีกว่ามาทดลองระบบ การให้ปุ๋ยทางเวนจูรี่นะครับ อ่าเดี๋ยวไปไปล็อกเนาะไปไปล็อกตรงนั้นดีๆนะ นะเดี๋ยวต้องดูว่า ในท่อเนี่ยในตรงเนี้ยมันเมื่อกี้มันจมไปทีหนึ่งนะครับต้องล็อกดีๆเวลา ตั้งแล้วมันกระชาก หรือหรือจะใช้ไม้ปักลงไปได้ไม่รูดลงเองไหม
ครับต้องต้องใส่ไม้เออคิดไปใส่ไม้
เดี๋ยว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 อย่างนี้เดี๋ยวมาเคลียร์กันไล่ปรับก่อนไปเนี่ยตอนนี้เปิดไว้แล้วไปไล่ปรับ ปรับหัวก่อนไป ครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปอย่างนั้นลุงตุ้มขอตัดอีกคลิปหนึ่งไว้สำหรับเรื่องของการให้ปุ๋ยทาง ทางสายยางนะครับเดี๋ยวจะตอนนี้จะให้ลูกน้องไล่ปรับ หัวสปริงเกอร์กันก่อนหัวน้ำหยดกันก่อน นะปรับให้เหมาะสมนะเองนะเราจะเราจะเปิดแค่ครึ่งชั่วโมงนะ ทุกทีเราเปิดไว้เท่าไหร่
ที่
ฮะ สี่สิบนาทีเนี่ยเยอะไปมันแฉะ เราจะให้แค่ครึ่งชั่วโมงวันละครั้งเท่านั้นเอง นะเราจะให้ตอนแปดโมงเช้าทุกครั้งทุกวันดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนู้นก็ไปปรับไว้อีกแปลงหนึ่งก็ไปปรับไว้เหมือนกันคือครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวปรับไล่ปรับหัวอย่างนี้นะ เอาไล่ปรับหัวกันยังพอมีเวลา นะครับอย่างนั้นลุงตุ้มขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ